ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ่อมพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาแจกโค้ดฟรีไฟนะครับน้องยังมีคนจำได้หรือเปล่านะครับที่แบบว่าพี่ให้โหวตเมื่อวานนะครับน้องก็เป็นหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองนะครับน้องใครที่แบบว่าได้โหวตแล้วบ้างนะครับวงน้องเพราะว่าเมื่อวานพี่ให้โหวตไปแล้วนะครับน้องแล้วก็วันนี้นะครับวงน้องพี่ก็จะมาเฉลยแล้วก็แจกในคลิปนี้เลยนะครับที่สำคัญวันนี้ก็คือพี่จะมาสอนรับของฟรีนะครับน้องเรียกได้ว่าเป็นของฟรีจากทางเกมนะครับวงน้องก็คือเยอะที่สุดที่เคยมีมานะครับแล้วที่สำคัญก็คือแบบว่าเราจะได้ของฟรีๆนะครับน้องยกเซิร์ฟเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีนะครับน้องก็ต้องดูคลิปนี้นะครับแล้วก็พี่ขอเฉลยก่อนละกันนะครับเนาะว่าสัปดาห์นี้นะครับเนาะเป็นหมายเลขอะไรชนะนะครับวงน้องก็มีหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองนะครับเนาะหมายเลขหนึ่งก็เป็นทางด้านของลูกซองควงสีม่วงนะครับเนาะส่วนหมายเลขสองนะครับก็เป็นทางด้านของท่าทางปล่อยหัวใจนะครับวงน้องเราก็พี่ไปอ่านคอมเมนต์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะท่าทางนะครับวงน้องหรือว่า skin ปืนนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่ามีคนคอมเมนต์มาเยอะมากๆนะครับเนาะแล้วก็สัปดาห์นี้นะครับเนาะสิ่งที่ชนะไปนะครับวงน้องก็คือเป็นทางด้านของท่าทางปล่อยหัวใจออกไปนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาแจกท่าทางนะครับเนาะก็จะอยู่ในคลิปนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าจะเป็นตัวหนังสือโค้ดจางๆนะครับเนาะพี่บอกเลยว่าดูดีๆนะครับเนาะห้ามกอวิดีโอนะครับวงน้องที่สำคัญก็คือดูให้จบด้วยนะครับเนาะถ้าใครดูคลิปนี้จบนะครับวงน้องจะมีรางวัลให้ด้วยนะครับเนาะกลับมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับว่าดูคลิปพี่จบนะครับเนาะแล้วที่สำคัญก็คือพี่จะมาสอนรับของฟรีด้วยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่นะครับแล้วที่สำคัญก็คือมีการเก็บโทเค็นด้วยนะครับอย่าว่าพี่ไม่บอกแล้วกันนะครับเนาะก็ถือว่าวันนี้นะครับพี่จะมาบอกการเก็บโทเค็นนะครับเนาะเรียกง่ายๆก็คือสอนรับของฟรีทุกอันที่มีนะครับเนาะในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณเลยครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับวงน้องมาก็คือไปดูกิจกรรมกันเลยนะครับเนาะสิ่งที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับวงน้องเป็นของฟรีเลยนะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมยาย่าตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่ามีตารางการแจกของมาแล้วนะครับวงน้องก็คืออันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมฟรีนะครับเนาะปลดล็อกนะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะเขาก็บอกเลยนะครับว่าเป็นกิจกรรมฟรีนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบสี่นะครับวงน้องก็คือเป็นวันศุกร์นะครับเนาะของสัปดาห์หน้านะครับวงน้องก็จะเริ่มวันศุกร์นะครับหรือว่าวันที่สิบสี่นะครับเนาะจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดกันเลยทีเดียวนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอยู่กับเรานะครับเนาะสองสัปดาห์เต็มๆเลยนะครับกับกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะถ้าถามว่ามีอะไรมาแจกบ้างนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าของฟรีเยอะมากๆนะครับวงน้องก็มีทางด้านของ skin นกนะครับเนาะที่แบบว่ามาแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับวงน้องแล้วก็ skin รถเฟอร์รารี่นะครับเนาะแจกให้ฟรีๆด้วยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ skin รถด้วยนะครับเนาะก็เป็นรถบีฟูนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของชุดนะครับเนาะก็เป็นชุดยาย่าเลยนะครับวงน้องแล้วก็มี skin ปืนแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็มี machete โคตรเท่เลยนะครับเนาะแล้วก็มีไม้เซลฟี่นะครับวงน้อง แล้วก็จะมีทางด้านของกล่องสุ่มนะครับเนาะที่แบบว่าเท่มากๆนะครับเนาะแล้วก็แต่ละอันที่สามารถรับได้นะครับวงน้องก็จะเป็นอันแรกเลยนะครับเนาะที่แบบว่า login เข้ามารับฟรีๆเลยนะครับเนาะในส่วนของตัวละครยาย่าตัวนี้นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าเป็นตัวละครตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะที่สามารถรับได้ฟรีๆใครที่เป็นสายฟรีอยากเล่นตัวละครตัวใหม่นะครับเนาะก็จะสามารถรับได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสวยเลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของพี่ยาย่าแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นทางด้านของตัวละครตัวใหม่ที่แบบว่าสวยมากๆนะครับเนาะที่สำคัญสามารถรับได้ฟรีๆรับได้แบบยกเซิร์ฟเลยนะครับสำหรับวงน้องคนใดนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะจะได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวงน้องเออสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ skin ปืนตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าแจกให้ฟรีๆด้วยนะครับวงน้องก็มีทางด้านของ damage นะครับเนาะแต่ลดในความของ magazine นะครับวงน้องก็คือลด magazine มานะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของบวกแม่นยำมานะครับเนาะถ้าถามว่าดีหรือเปล่านะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าดีมากๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็เป็น skin ปืนฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะมีการเก็บโทเค็นด้วยนะครับวงน้องก็คือการเก็บโทเค็นก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็เหมือนภารกิจทั่วไปนะครับวงน้องก็จะมีตามนี้เลยนะครับเนาะก็คือเป็นโทเค็นใบไม้ตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าสามารถนะครับเนาะเก็บได้นะครับวงน้องไม่ว่าจะเป็นการทำ damage นะครับเนาะสังหารศัตรูให้ได้แล้วก็ลงไปเล่นในเกมนะครับวงน้องเพียงเท่านี้นะครับเนาะก็สามารถรับโทเค็นได้แล้วนะครับเนาะที่สำคัญก็คือยังจะสามารถรับได้ใน map นะครับเนาะเดี๋ยววันที่อัปเดตเข้ามาเดี๋ยวพี่จะบอกแล้วกันนะครับเนาะว่าสามารถรับได้ยังไงให้เยอะที่สุดนะครับเนาะก็เป็นสัปดาห์หน้านะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าพี่จะมาบอกแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะสัปดาห์หน้าเดี๋ยวพี่จะมาบอกเคล็ดลับแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าสัปดาห์นี้ก็ยังเล่นไม่ได้นะครับวงน้องเพราะว่ากิจกรรมยังไม่เริ่มนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบสี่นะครับวงน้องก็เท่ากับว่าสัปดาห์หน้าถึงจะเล่นได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะแต่ก็สายฟรีนะครับวงน้องดีใจไว้ก่อนเลยนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้เป็นสายฟรีทั้งหมดนะครับเนาะไม่ใช่ว่าจะซื้อได้นะครับวงน้องด้วยเพชรนะครับเนาะก็คือจะซื้อได้ด้วยความสามารถนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องถ้าใครมีความสามารถก็คือจะสามารถรับไอเทมตัวนี้ไปแบบฟรีๆนะครับเนาะก็มีทางด้านของ skin นกตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าถ้ามีความสามารถก็ทำภารกิจแล้วก็มารับได้เลยนะครับเนาะก็ง่ายนิดเดียวนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีตังค์เยอะแค่ไหนก็ไม่สามารถซื้อได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องเพราะว่าเป็นของแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจะจัดเลยนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของ skin นะครับเนาะก็คืออันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ skin เฟอร์รารี่นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ skin เฟอร์รารี่ตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่ามีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เขียนคำว่า Booyah ด้านข้างนะครับเนาะอันนี้ก็คือเป็นกิจกรรม Booyah นั่นเองครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีโลโก้ Booyah ด้านข้างด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสวยมากๆนะครับเนาะที่สำคัญก็คือสามารถรับได้ฟรีๆรับได้แบบยกเซิร์ฟด้วยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่า อยากได้นะครับวงน้องก็คือจะได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ skin รถตัวใหม่นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องที่สำคัญก็คือ skin รถตัวใหม่ยังไม่พอนะครับเนาะยังอัปเดตเข้ามาแจกให้ฟรีๆด้วยนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของ skin รถตัวนี้นะครับวงน้องก็จะได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของกล่องศพตัวนี้ด้วยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็เป็นกล่องศพตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสวยมากๆนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของตัวนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของหมาจิ้งจอกนะครับที่แบบว่าเป็นหมวกนะครับวงน้องก็มีตั้งแต่เลเวลศูนย์นะครับเนาะจนถึงเลเวลสามนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าเยอะมากๆนะครับเนาะสำหรับของฟรีนะครับอันนี้ก็คือของฟรีอีกหนึ่งอย่างนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนจะสามารถรับได้ฟรีๆนะครับเนาะในวันที่ สิบสี่นะครับวงน้องเป็นต้นไปนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ทำให้ผิดหวังนะครับเนาะของฟรีเยอะจัดๆเลยนะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับวงน้องก็คืออันนี้นะครับเนาะจะเป็นทางด้านของบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับวงน้องที่แบบว่าแจกให้เราฟรีๆถึงสองใบนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะแจกให้ฟรีเยอะมากนะครับก็คือบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับเนาะที่แบบว่าแจกให้ฟรีๆถึงสองใบเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของฟรีๆหรือว่าอยากได้นะครับในส่วนของใหม่ๆนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าของฟรีๆนะครับเนาะยังจะมีทางด้านของ skin ระเบิดตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าเอฟเฟกต์จัดหนักจัดเต็มเลยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของเอฟเฟกต์ตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าจัดหนักจัดเต็มแบบนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่า skin ระเบิดตัวนี้นะครับเนาะก็เป็น skin ระเบิดทองนะครับเนาะที่สามารถรับได้ทุกคนรับได้แบบยกเซิร์ฟเลยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องก็คือจะได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับก็คือเล่นง่ายๆนะครับเนาะแล้วก็ทั้งหมดที่พี่รายงานมานะครับวงน้องก็เป็นของฟรีทั้งหมดนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องแล้วก็พี่จะสอนรับของฟรีอีกจุดหนึ่งนะครับวงน้องก็เป็นของฟรีสำหรับสายเติมเลยนะครับเนาะแล้วก็เป็นกิจกรรมสายเติมนะครับเนาะแต่สามารถเล่นได้ฟรีๆนะครับวงน้องก็นี่เลยนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมหมาชิบะตัวนี้นะครับวงน้องที่แบบว่าเราจะสามารถนะครับเนาะเล่นได้ฟรีๆหนึ่งที่นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็กดยอมรับไปได้เลยนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องก็มีรางวัลเยอะแยะนะครับเนาะก็มีทางด้านของชุดหมาชิบะนะครับเนาะแล้วก็หัวหมาชิบะด้วยนะครับวงน้องรองเท้าหมาชิบะนะครับเนาะแล้วก็ skin หมาชิบะประมาณนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีเยอะมากๆนะครับเนาะสำหรับของฟรีๆนะครับวงน้องหรือว่าของใหม่ๆนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็คือกิจกรรมก็เล่นง่ายๆนะครับเนาะเลือกของที่เราไม่อยากได้ออกก่อนสองอันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าไม่อยากได้อะไรนะครับเนาะก็เลือกออกได้เลยนะครับเนาะแล้วก็สุ่มได้เลยนะครับวงน้องกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะเริ่มต้นอยู่ที่เก้าเพชรเท่านั้นนะครับวงน้องแต่จุดนั้นไม่สำคัญนะครับวงน้องก็คือสำคัญที่จุดนี้นะครับวงน้องก็คือเริ่มต้นนะครับเนาะเราสามารถสุ่มได้ฟรีๆนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าใครดวงดีนะครับเนาะก็จะสามารถรับซุดฟรีๆได้เลยนะครับเนาะเพียงครั้งแรกนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะสุ่มให้ดูแล้วกันนะครับเนาะมาดูกันนะครับว่าพี่จะได้อะไรนะครับวงน้องสำหรับครั้งแรกนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าถ้าออกซุดนี้ฮาเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็ ได้เป็นทางด้านของกล่องหมาชิบะตัวนี้นะครับเนาะในกล่องก็จะมีทางด้านของตัวหมาชิบะนะครับเนาะเราก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามี skin ด้วยนะครับวงน้องก็คือจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับกล่องตัวนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นของฟรีทั้งหมดนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็คือในวันที่ สิบสี่นะครับเนาะจะสามารถเล่นได้นะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะเราก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้โค้ดพี่ก็แจกไปในคลิปแล้วนะครับเนาะถ้าตาดีนะครับวงน้องหรือว่าใครดูนะครับเนาะก็คือได้ก็เอาไปเลยนะครับเนาะใครเร็วใครได้นะครับวงน้องรางวัลจะมีแค่หนึ่งรางวัลนะครับเนาะเรียกง่ายๆก็คือจะได้แค่หนึ่งคนเท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องก็คือจะได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องสำหรับใครนะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีด้วยละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวงน้องพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับวงน้องก็เป็นคลิปตอนเย็นละกันนะครับเนาะบ๊ายบาย